เพจดังเปิดหลักฐานเศรษฐาพบปูตินดูมีพิรุธลุกลี้ลุกลนดูหวาดกลัวโซเชียลจวกอับอายขายขี้หน้าเทียบลุงตู่ไม่ติดเปิดให้เห็นช็อตต่อช็อตจากกรณีวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เรือนรับรองเตียวยูไถกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีหารือระดับทวิภาคีกับนายวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีแห่งสหพันธรัฐรัสเซียโอกาสนี้ทั้งสองฝ่ายได้มีการหารือประเด็นความร่วมมือที่สำคัญร่วมกันด้านการเมืองทั้งสองฝ่ายมีการแลกเปลี่ยนด้านการศึกษาระหว่างบุคลากรสภาความมั่นคงของทั้งสองประเทศอย่างต่อเนื่องด้านเศรษฐกิจทั้งสองฝ่ายเห็นควรที่จะเพิ่มการอำนวยความสะดวกทางการค้าระหว่างกันมากขึ้นโดยนายกรัฐมนตรีได้มีการขอให้ฝ่ายรัสเซียส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตรระหว่างกันพร้อมทั้งมีการเชิญชวนให้รัสเซียพิจารณาเพิ่มการลงทุนในไทยแต่กลายเป็นว่าการพบกันในครั้งนี้สื่อต่างประเทศและคนทั่วโลกกลับไม่ได้มีการโฟกัสถึงประเด็นที่มีการพูดคุยกันแต่กลับไปโฟกัสที่การแต่งกายและท่าทางของนายเศรษฐาผู้นำไทยแทนมีการวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรีไทยไปต่างๆนานาเช่นชาวเน็ตต่างชาติคนหนึ่งบอกว่าปูตินเจอกับนายกไทยแต่ถุงเท้าสีชมพูมันแบบจุดๆๆส่วนชาวเน็ตอีกคนที่เชื่อได้ว่ามาจากบังคลาเทศมีการพบว่าชาวเน็ตก็เอะใจอยู่นะเวลาผู้นำเจอกันตอนที่ใส่สูทเขาใส่สีชมพูกันบ่อยไหมและก็บอกอีกว่าสีชมพูเป็นสีประจำวันอังคารในประเทศไทยซึ่งตรงกับวันที่ผู้นำทั้งสองคนพบปะกันชาวเน็ตคนหนึ่งบอกว่าในกลุ่มแชทแอปพลิเคชัน Telegram ที่รัสเซียก็มีการพูดถึงหลายๆข่าวหนึ่งในนั้นก็คือนายกรัฐมนตรีเศรษฐาของไทยไปเจรจากับปูตินโดยใส่ถุงเท้าสีชมพูไม่แน่ว่าสีชมพูอาจสร้างบรรยากาศที่สดใสแบบใหม่ระหว่างการพูดคุยของผู้นำทั้งสองก็ได้เพราะเมื่อนายเศรษฐามีการเอ่ยปากชวนประธานาธิบดีปูตินมาเยือนประเทศไทยประธานาธิบดีปูตินก็ตอบรับเรื่องนี้ด้วยสื่อรัสเซียเองก็ยังมีการออกมาแซวสีถุงเท้าของนายเศรษฐาและจาแซกวาโซเวียกชาวโปแลนด์แต่อาศัยอยู่ในเกาหลีใต้เชี่ยวชาญภาษาท่าทางบอกว่าฉันไม่เคยเห็นนักการเมืองคนใดหวาดกลัวและเครียดเท่ากับนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทยเศรษฐาทวีสินระหว่างพบปะกับปูตินเขาหันร่างกายทั้งลำตัวหัวเข่าและเท้าไปทางเผด็จการรัสเซียดังนั้นจึงเตรียมใจที่จะคุยกับเขาแม้แต่ในประเทศไทยเองค่ะก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงตำหนิเป็นจำนวนมากเช่นดรเสรีวงษ์มณฑามีการระบุว่าลุกลี้ลุกลนลุกหลิกตัวลีบหันรีหันขวางเหลียวหน้าไปมาทำตัวรีบหวาดกลัวดูกังวลเครียดขัดความมั่นใจรู้สึกตัวเองด้อยต่ำต้อยกว่าคู่สนทนาไม่มีความสง่างามคู่สนทนาสามารถมองเห็นอาการของคนที่รู้สึกด้อยได้อย่างชัดเจนถ้าเขานิสัยไม่ดีคงฉวยโอกาสข่มที่แสดงภาษากายแบบนี้ภาษาที่เป็นวจนะภาษาก็ปากไว ไม่รู้จักคิดก่อนพูด แบบนี้เรียกว่าปากพาจน เวรกรรมจริงๆ พร้อมกับมีการทิ้งท้ายว่าความสามารถด้านภาษาไม่ช่วยอะไรเลย ถ้าหากไม่มี good content และก่อนหน้านี้ค่ะพบว่าในเพจ Facebook เป่าปุนจุนได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความระบุว่าสื่อรัสเซียแซวเรื่องถุงเท้านายกไทยที่ไปพบปูติน นี่ยังดีนะที่สื่อรัสเซียไม่รู้ถึงทวิตในอดีตของนายกไทยคนนี้ ไม่งั้นคงโดนเล่นหนักกว่านี้แน่ๆ พร้อมกับมีการโพสต์ภาพที่เจ้าตัวนั้นเคยมีการโพสต์ถึงยูเครนกระทบรัสเซียว่า แฮชแท็ก no war เด็กกว่าล้านคนกลายเป็นผู้ลี้ภัยจากการรุกรานยูเครนของรัสเซีย และไม่รู้ว่าชีวิตจะกลับไปเหมือนเดิมเมื่อไหร่ ซึ่งตามสถิติบอกว่าเด็กที่หลุดจากระบบการศึกษานานกว่าหนึ่งปีจะมีโอกาสได้กลับเข้าระบบน้อยมาก น่าเป็นห่วงอนาคตของพวกเขาเหล่านี้ ซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก เช่น มีเรื่องที่ปูตินจะไม่รู้ พวกฮามาสยังรู้เลย สื่อรัสเซียอาจไม่รู้แต่รัฐบาลรัสเซียน่าจะรู้นะคะ ว่าท่านนายกเราแนวไหน ขายหน้าทั้งประเทศ แต่งตัวไม่ให้เกียรติตัวเองไม่พอเท่ากับไม่ให้เกียรติประธานาธิบดีเขาด้วย ไปเป็นแขกรับเชิญของเขาแท้ๆ กาละเทศะใช้ไม่ได้กับคนคนนี้สินะ คงไม่รู้จักด้วย ฝากถึงภริยาของท่านว่าควรจะดูแลสามีให้มากกว่านี้ ตอนนี้ไม่ใช่เป็นแค่พ่อค้า แต่เป็นถึงตัวแทนของประเทศ ควรเคารพให้เกียรติสถานที่ราชการของเขา ไม่ใช่เยาวราช ที่พ่อค้าแม่ค้าอนุญาตให้เรา enjoy ได้ทุกอิริยาบถนี่คงเป็นอีกเหตุผลสินะ ที่พอเจอปูติน ถึงกับมีอาการหวาดกลัว ดูกังวลลุกลี้ลุกลน กลัวเขาจะรู้ความจริงที่เคยโพสต์เข้าข้างยูเครนเอาไว้ นอกจากนี้ค่ะพบว่า Facebook วัฒนาแสนอุดมก็ยังได้มีการโพสต์ภาพเปรียบเทียบท่าทางของนายกเศรษฐากับอดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่เคยพบกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน โดยจะเห็นท่าทางและการแต่งกายที่แตกต่างกัน โดยพลเอกประยุทธ์ค่ะจะมีท่าทีที่ค่อนข้างผ่อนคลายมากกว่า และแต่งกายด้วยชุดคลุมโทนสีดำ เนคไทสีทองน้ำตาล ซึ่งสีทองค่ะเป็นสีแห่งความเฉลียวฉลาดมีสติปัญญาและมีอำนาจ ซึ่งถือว่าเป็นคนคิดบวก แสดงให้เห็นว่ามีความมั่นใจและไม่กลัวความท้าทายส่วนสีน้ำตาลค่ะเป็นสีที่บ่งบอกรสนิยมที่เรียบง่าย มีเสน่ห์ดูดีโดดเด่น ผู้ชายจริงใจดูน่าเชื่อถือ ซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากว่า บารมีเทียบไม่ติดเลย ลุงตู่อย่างเท่ เรื่องถุงเท้าไม่เท่าไรหรอก แต่อาการตื่นตระหนกลุกลี้ลุกลนนี่สิ ใจเย็นๆลุงนิด ไม่ต้องเกรงขนาดนั้นก็ได้ อย่ากดรักให้ลุงตู่แต่เห็นภาพล่างกดหัวเราะละกัน ไม่ได้ครึ่งของลุงตู่เลยค่ะ ทุกตรง รสนิยมซ้อนกันไม่ได้ เจอของจริงล่ะเป็นไง ซี อี โอ มันเทียบกับนายกไม่ได้ไง ไม่ต้องแจกเงิน ไม่ต้องทำอะไร แค่เดินตามแนวทางลุงแค่นี้ประเทศก็เจริญมั่งคั่งแล้ว นักลงทุนเตรียมมาแล้ว ไม่มีที่ใดในโลกมีเสถียรภาพเท่าประเทศไทยแล้วล่ะในตอนนี้ อย่าชักใบให้เรือเสีย เรือแล่นดีๆ ฝ่าพายุ โดยในช่วงท้ายนี้ค่ะ เราจะทิ้งท้ายกันด้วยภาพของผู้นำไทยคนที่ ยี่สิบเก้า และคนที่ สามสิบ เมื่อได้เข้าพบกับประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียจะเป็นอย่างไร
ผมยินดีมากว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเราและกับ
ก็ทราบดีถึงภาระความจำเป็นของท่านทั้งในประเทศของท่านและใน ประชาคมโลกด้วยของสินค้าการเกษตรนะครับ ซึ่งมีข้อตกมีว่าเราจะหารือร่วมกันก็ ก็อยากให้รีบส่งคณะกรรมการไปตรวจสอบคุณภาพของ สินค้าอาหารเช่นไก่แช่แข็งนะครับ แล้วก็